คำเตือน แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการเล่นการพนัน และสิ่งผิดกฎหมาย
ครับผม สวัสดี FC ทุกท่านที่เบิ่งช่องพ่อเลี้ยง channel นะครับ มื้อนี้มาเจอกันกับพ่อเลี้ยง ก็คือวันที่ 29 นะครับ ตอนนี้บรรยากาศก็หลวงปู่เพิ่นกำลังจะทำพิธีกรรม ขอตัวเลขจากปู่เพชรเงินนาคราชนะครับ ให้กับบรรยากาศมื้อนี้เหมือนฝนจะตกครับ มืดมาหมดเลย เพราะว่าเซียนขาโทรให้แอดฟ้าวมาจัดแจงของนะครับผม เพื่อที่จะเร่งเวลาจักหน่อย เพราะว่าย้านฝนมานะครับ ตอนนี้หลวงปู่เพิ่นก็มาถึงแล้วก็เริ่มทำพิธีกรรมในการนั่งสวดมนต์นะครับ สวดคาถาขอบารมีจากปู่เพชรเงินนาคราชนะครับ การนี้ก็เป็นบรรยากาศสดๆ ที่แอดได้ถ่ายมา ก็อยากให้ FC เฮาได้ร่วมอนุโมทนาบุญนำนะครับผม ก็ให้ FC ทุกท่านนะครับ ให้ตั้งจิตอธิษฐานนะครับ ช่วงที่หลวงปู่เพิ่นกำลังสวดมนต์อยู่นี่ก็ขอให้ตั้งจิตอธิษฐานนะครับ ผู้ใดอยากได้โชคได้ลาภ อยากได้อิหยังก็ให้อธิษฐานเอาเด้อครับผม อยากให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง หรืออยากได้เงินได้ทองนะครับ อยากถูกหวยรวยเบอร์ก็ให้ท่านตั้งจิตอธิษฐานเอาเด้อครับผม อันนี้ก็คือปู่เพชรเงินนาคราชนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 29 นะครับ ตอนกลางคืน ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนเนาะ เข้าฤดูฝนแล้ว ตอนนี้ก็ให้ FC ทุกท่านนะครับ ไปไสมาไสก็ให้ตรวจเช็คให้ดี เตรียมร่ม เตรียมออกเดินทงเดินทางก็ให้ติดร่มติดไปนำนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็บ่แน่นอนนะครับ จากมื้อนี้ โอ้ บรรยากาศย้านฝนตกในช่วงทำพิธีนะครับ แอดย้านมากๆ เลย กลัวมากๆ เลย แต่ว่าหลวงปู่เพิ่นก็บอกว่าบ่เป็นหยัง ถ้าฝนตก เพิ่นบอกว่าถ้าฝนตกก็บ่เป็นหยัง เพิ่นบอกว่าให้เอาฮ่มมากางร่มให้เพิ่นก็พอ เพิ่นก็สินั่งอยู่นี่จนกว่าปู่เพชรเงินเพิ่นจะประทานตัวเลขให้นะครับผม ก็ถือว่าเราก็ตั้งใจ เราคุยกันกับแอดไว้ว่ามื้อนี้เราจะตั้งใจขอให้ FC นะครับ โดยเฉพาะให้เน้นๆ แล้วบอกว่าขอให้เน้นๆ ให้สามตัวแตก อันนี้ก็ฟังจากปากหลวงปู่เนาะ เพิ่นเป็นผู้เว้านะครับ บรรยากาศมืดไปหมดนะครับ ตอนนี้มืดหมด ฝนก็ตอนแลงนะครับ ช่วงแลงๆ ก็ฝนก็เริ่มปล่อยๆ นะครับ ออกจากบ้านแอดนะครับ มาบ้านอาจารย์นี่ก็ประมาณ 20 กว่ากิโลครับ อยู่บ้านแอดนี่ฝนตกบักอย่างหนักกว่าจะมาถึงนะครับ แล้วตอนหลวงปู่ผ่านมา หลวงปู่กว่าจะมาถึงบ้านของอาจารย์ก็หลวงปู่ก็บอกว่าฝนตกหนักมากคือกัน แต่ว่ามาฮอดนี่ตอนจะทำพิธีฝนบ่ตกครับ ตอนนี้ฝนอยู่บ้านอาจารย์บ่ตก แต่ว่าบรรยากาศมืดครึ้มนะครับ ฟ้าแลบป๊อบแป๊บป๊อบแป๊บ แต่ว่าเบิ่งแล้วแอดกับย่านบ่ทัน <laughs> ก็ต้องระวังไว้กันไว้ทั้งสองทางนะครับ ครับกันไว้ทั้งสองทาง ครับผมมาแล้วครับ ตัวเลขนะครับ ตัวเลขที่ได้นะครับ เลขงวดประจำวันที่1 มิถุนายน พ.ศ. 2568 เลข 3 ตัวที่ หลวงปู่ขอจากปู่เพชรเงินนาคราชได้ก็คือ 7 นะครับ 730 730 นะครับ 730 ครับ ทีนี้รอเลขล่างนะครับ รอเลขล่าง เลขล่างนะครับ เลขล่างที่ได้ก็จะเป็น มาแล้วครับ เลขล่าง 91 นะครับ 91 นะครับ 91 นะครับ อันนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อครับผม อันนี้ก็เป็นแนวทาง นะครับ จาก ปู่เพชรเงินนาคราชหรือจากหลวงปู่ที่เพิ่นมาขอตัวเลขนะครับ จากปู่เพชรเงินนาคราชเฮา นะครับ ก็ขอให้ FC เฮาทุกท่านนะครับ ได้ มีโชคมีลาภนะครับ มีเงินมีทองได้เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ได้ทำบุญสุนทานนะครับผม แล้วก็ฝากไปยังFC ทุกท่านนะครับ อันนี้ก็คือเลขปู่เพชรเงินเนาะครับผมสำหรับผู้ที่ติดตามแอดนะครับ ผมจะแจ้งให้ทราบว่าเลขของแอดนะครับ เลขฝันแอดจะลงให้ก็คือในคลิปหน้านะครับผมอันนี้ก็เอาเลข ของปู่เพชรเงินนาคราชไปก่อน ความเดิมของ งวดที่แล้วแอดได้81ออก87เนาะสำหรับท่านที่เบิ่งอยู่ก็น่าจะรู้จักนะครับผม แต่ว่า งวดนี้แอดก็ได้แล้วล่ะครับผมแต่ว่าจะขอลงให้เป็นคลิปหน้าละกันนะครับผม ครับผมพ่อหลวงปู่เสร็จนะครับ พิธีกรรมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมหลวงปู่ท่านกลับแล้วเก็บของเก็บหยังเรียบร้อย ฝนมาแล้วครับผมฝนมาโอ้โหอย่างหนักเลยครับผม ครับ ฝนตกอย่างหนัก แอด ต้องนั่งรอฝน นะครับ กว่าฝนจะซานะครับกว่าจะได้กลับบ้านนะครับ กลับมาถึงบ้านก็เที่ยงคืนนะครับผม นะครับกลับมาถึงบ้านก็เที่ยงคืน ครับ เอาก็ ท้ายนี้ก็บ่มีหยังขอให้ FC ทุกท่านนะครับ มีความสุขนะครับ มีความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อครับผม เอาเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม